เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโยอธิปดีปัจจโย เดี๋ยวจะไปฟังงานสวดศพก็จะลืมเนี่ย เหตุปัจจโย ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุ จะดีก็ต้องมีเหตุจะชั่วต้องมีเหตุจะสุขมีเหตุจะทุกข์มีเหตุจะร้อนมีเหตุ จะรักมีเหตุจะชังมีเหตุจะเกลียดมีเหตุ มันมาจากเหตุทั้งหมด คราวนี้ชาวพุทธเราไม่ได้หาเหตุปัจจัย ก็มักจะไปเชื่อแต่ผลไปดูแต่ผลสำเร็จผลสำเร็จแล้วไม่ดูเหตุว่ามันเกิดจากอะไร ทุกอย่างมันมาจากเหตุ จะดีจะชั่วก็ต้องมีเหตุจะเลวก็ต้องมีเหตุจะสุขจะทุกข์ก็มีเหตุ จริงเรามนุษย์ที่เกิดมาแม้แม้แต่จะเกิดมาก็มีเหตุบางคนมารับกรรม บางคนมาสร้างบารมี บางคนมาทำกรรม บางคนมาใช้กรรม บางคนมาสร้างสมอะไรสารพัดอย่างเพราะนั้นมันเกิดเหตุอย่างเดียว แต่ละคนมีการตั้งจิตไม่เหมือนกัน บางคนก็ตั้งว่าจะหาความสุขความเจริญในโลก บางคนก็ในโลกก็ทำ ในโลกหน้าก็ทำ บารมีก็ทำทำสามเลย ในโลกนี้ก็คือ สั่งสมฐานะ ขยันหมั่นเพียรเก็บหอมรอมริบปัจจัยสี่คือ อาหารเสื้อผ้ายารักษาโรคที่อยู่อาศัย นี่คือเป้าหมายสูงสุดของในโลกนี้ก็สมบูรณ์ เสร็จแล้วก็ยังสั่งสมบุญญาบารมีในภพหน้าชาติหน้าและยังสั่งสมบุญญาบารมีเพื่อมรรคผลนิพพานอีก แต่คนพวกนี้จะเดินทางสามสายพร้อมๆกัน แต่อีกพวกนึงเกิดมาเหมือนหมา หากินผสมพันธุ์ นอนกลัวตายหากินนอนผสมพันธุ์กลัวตาย นี่เกิดมาเหมือนกัน มาจากเหตุ มาหากิน แล้วก็นอนแล้วก็ผสมพันธุ์แล้วก็กลัวตาย อยู่เหมือนสิงสาราสัตว์ไปวันวันหนึ่ง คือกินก็ไออยู่ก็ปัจจัยสี่ก็ไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์ หากินไปวันวันหนึ่งกินไปก็กินหาได้มาก็กินเหล้า เล่นการพนัน แล้วก็สนุกสนานไปวันวันหนึ่งก็คอยเวลาตายไปแล้วผสมพันธุ์ ก็แค่นี้เอง คนคนเกิดมาเป็นอย่างนั้น มันมาจากเหตุ เพราะมันทำเหตุปัจจัยแค่นั้นมันก็ได้แค่นั้นมันไม่มากกว่านั้น อันนี้คือเหตุของคนบางคน นี่คือสองแล้ว ผู้ที่สาม มาทำความเลวอย่างเดียว เรื่องอะไรเลวๆทำหมด เรื่องดีๆไม่เคยทำ เรื่องเลวๆที่โลกเขาว่าไม่ดีเนี่ยทำหมด ขอให้มันเลว อยู่เรื่องเดียวเท่านั้นเอง นี่ก็เป็นอย่างนั้นนี่พวกหนึ่งไม่ใช่ มีชีวิตอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นเอง ถ้าเราเคยฟังข่าวดูไหม ปาร์ตี้ยาอีปาร์ตี้ ฝรั่งกับคนไทยฝรั่งสี่คนคนไทยสี่คนสลับกันเอากันสลับกันมึงเอาคนนี้มึงเอาคนนี้เหมือนหมานี่ มีชีวิตอยู่อย่างเดียวเท่านั้นเอง ผสมพันธุ์ มีเงินก็เก็บเงินเก็บเงินมาเมืองไทยผสมพันธุ์ ผู้หญิงไทยก็เหมือนกัน นะว่าผสมพันธุ์ก็ได้เงินเอามาส่งพ่อส่งแม่ ไม่มีเรื่องอะไร ไถนาผืนน้อยเพื่อผสมพันธุ์ ชีวิตเขามีแค่นั้นเอง ชีวิตไม่มีอะไรเลยเป้าหมายสูงสุดคือเรื่องเดียว ไม่เคยคิดอะไรดีอะไรชั่วอะไรบุญอะไรบาปอะไรมีเหตุมีผลไม่ไม่สนใจทั้งนั้น พวกนี้เขามีชีวิตอย่างเดียวเกิดมาผสมพันธุ์อย่างเดียว ไม่เคยสนใจเรื่องอื่นทั้งหมด อะไรจะดีจะชั่วจะบุญเมื่อมันมาจากเหตุก็คือกามเป็นเหตุ กามเป็นเหตุก็จะต้องเพ่งกามอย่างเดียว งมงายเป็นเหตุก็จะเครื่องเช้าขึ้นมาไม่มีอะไรมันจะหวย ไปวัดบ้านโจเถอะไปไปปิดทองใต้ ต้นตะเคียนเถอะไป เออไปขูดเพื่อจะได้เลข ยุ่งอยู่ดังเดียวทั้งนั้นชีวิตวันไม่มีอะไรคุยกันแต่เรื่องนี้ฝันดีไหมมึงฝันอะไรตีเลขไหม มึงไปขอหลวงพ่อวัดนั่นเป็นยังไงหลวงพ่อวัดนอก หลวงพ่อวัดมันเป็นยังไง ไม่มีอะไรเลยชีวิตเขาจะอยู่แต่เรื่องเดียว ก็มันมีเหตุก็คือเขาโน้มเอียงไปทางนั้น มนุษย์ จึงทำอะไรต้องมีเหตุเหตุก็คืออยากอะไรก็จะเอาอย่างนั้นเพ่งสิ่งนั้นดูสิ่งนั้นก็จะสิ่งนั้นสูงสุดของชีวิต สูงสุดของชีวิตคือเท่านั้น อย่างคนทำไร่อ้อยอ้อยสูงสุดชีวิต ไม่มีอะไรเกินก็อ้อยชาตินี้อ้อยอ้อยหายใจเข้าอ้อยหายใจออกอ้อยหายใจเข้าอ้อยออกอ้อย มันก็จะเพ่งอยู่ที่เดียวกัน เพราะมันมีเหตุคือไปจ้องอยู่อย่างนั้นใจมันก็ขุ่นกลุ่นแต่เรื่องที่ทำเท่านั้นนี่คือเหตุ เนี่ยแต่เออไปดู หายใจเข้าแตงโมหายใจออกแตงโมหายใจเข้าแตงโมหายใจออกมันหายใจเข้าแตงโมหายใจออกมันหายใจออกมันหายใจเข้าแตงโมหายใจแตงโม ก็มีเหตุอยู่แค่นั้น วันก็มีอยู่แค่นั้นไม่เกินเกินกันนั้น ก็แค่นั้นแหละ นั่นคือเหตุปัจจัยที่มันปัจจัยได้ปัจจัยมาก็เพราะเหตุนั้น ปัจจัยมาก็ไปซื้ออยู่กิน นอนผสมพันธุ์ตัวตายก็แค่นี้ อันนี้คือสัญชาตญาณของสัตวโลก และเกินกว่านี้ไหม ไม่ไม่รู้ว่าคืออะไร แล้วไม่รู้จะหาอะไรไม่รู้จะทำอะไร บางคนก็เหมือนกันบางคนไม่นั่งคิดอะไร เช้าขึ้นมาเออวันนี้อเมริกาตายเท่าไหร่อิตาลีตายเท่าไหร่สเปนตายเท่าไหร่ เยอรมันตายเท่าไหร่อังกฤษตายเท่าไหร่นั่งคำนวณแต่เรื่องตายนั่นแหละไม่มีอะไร ชีวิตไม่มีหาอะไรวันทั้งวันนั่ง ดูข่าวฟังข่าวแต่เรื่องมันตายเท่าไหร่มีเท่าไหร่ เพราะมันมีเหตุปัจจัย ใจเขาไม่ได้อยู่อะไรอยู่สั่งสมเรื่องเดียวเท่านั้น ไม่มีเกินกว่านั้นเขาไม่รู้ความสุขมันอยู่ตรงไหน มนุษย์ มันมีเหตุปัจจัยที่จะทำให้เกี่ยวเนื่อง แล้วก็ผูกพัน พันนาการ ให้ติดให้ยึด เขาก็ไม่รู้จะออกมาได้อย่างไร ก็มันมีแต่เรื่องที่จะสั่งฝัง ไปยึดตรงนั้นอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นเป็นไงนั่งลุ้นอยู่เท่านี้ตายเท่าไรไฟไหม้ทั้งเหนือไหมสองอย่าง ไฟไหม้ทั้งเหนือไหม นั่นไปไปไปคือบิวเสร็จแล้วมันไปละเมิดไหมกลางคืนเท่าไรปาร์ตี้เท่าไรยุ่งอยู่นั่นแหละอยู่ในข่าวเรื่องนั้นแหละ คือเหตุปัจจัยเหล่านี้มันทำให้สังคมหมกมุ่นมัวเมา แล้วกังวลวิตกจนเป็นโรคประสาทโรคจิตอย่างอ่อนๆและไม่รู้เลยนะ ไม่เคยว่า ที่ดูเรื่องอื่น เขาจะดูเรื่องที่มันฝังนี่คือเหตุปัจจโยทำอะไรเกิดจากเหตุ มันมีเหตุที่กระตุ้นเร่งเร้าคือรูหูเนี่ยที่ไปเสพ รูตาเนี่ยไปเสพมากๆครับก็มีรูแค่นี้เองที่จะเสพและเป็นทุกข์ก็รูแค่นี้เป็นสุขก็รูแค่นี้ กินไม่เท่าไหร่หรอกวันนึงกินแค่สามเวลาอย่างเก่ง แต่รูหูนี่กินทั้งวัน รูตากินทั้งวันอยากให้กินทั้งวัน มันมีเหตุมีปัจจัยที่ทรมานสัตว์โลกไม่เคยโล่งไม่เคยเบาไม่เคยโปร่งไม่เคยสบาย มีแต่ยุ่งเรื่องนี้ ยุ่งอยู่เนี้ย ปลูกนั่นกูจะกินนั่นได้มาเท่านั้นไม่ต้องดูอะไร มันชัดๆเลยสวนตะเจือเนี่ยเดินผ่านไปโอ้ มะม่วงเกินพะเนินนะทึก ตอนตอนปลูกก็อยากได้จริงๆจะขายจะรวยจะมั่งจะมี พอเอาจริงเต็มหมด เขานี่ไอ้กระรอกกินไม่ทัน เห็นไหมเหตุปัจจัยนอนเกิดจากเหตุไอ้คนไม่มีเงาะก็อยากมีเขาปลูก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 เขาปลูกแล้วไม่ได้กิน วันหนึ่งกินสักลูกไหมแต่เจือไม่กิน เกลื่อนก็เดินทันทึกพาก็ไม่มีก็นี่ ไอ้คนอื่นก็จะทำตามเขา ปลูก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 กินก็ไม่ได้เบาหวานขึ้นความดันขึ้นเองนี่เหตุปัจจัยนั้นเกิดจากเหตุ มันมีเหตุมีปัจจัยเพราะความอยากมี แต่มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา จะทิ้งเกลื่อนเหมือนมีแล้วก็เกลื่อนเหมือนเงินที่เรามีก็ทิ้งเกลื่อนทิ้งกลาดไปงั้นเนี่ย มีเสร็จแล้วก็ทิ้งเกลื่อนกลาดบ้านก็ทิ้งเกลื่อนกลาดสมบัติมีก็ทิ้งเกลื่อนกลาดไปหมดเสื้อผ้าก็ทิ้งเกลื่อนกลาด รองเท้ามีก็ทิ้งเกลื่อนกลาดทิ้งเกลื่อนกลาดหมดอ่ะ เพราะนั้นที่ชัดเจนก็ทิ้งเกลื่อนกลาดเอาไว้เนี่ย แล้วในสุดก็ทิ้งกระดูกเกลื่อนกลาดไปคู่โลกเนี่ยนี่คือเหตุปัจจัยทำให้เกิดจากเหตุ แม้จะตัณหามากขนาดไหนก็ต้องทิ้งเกลื่อนกลาดไว้ในโลกนี้ ไม่ต้องดูอื่นดูดูพ่อแล้วเนี่ย ดูพ่อใหญ่ประจำประเทศคือรัชกาลที่เก้า ท่านทำโครงการหลวงโครงการบนยอดเขาโครงการของท่านดอยตรงดอยตุงในป่าในเขาไหน โครงการอ่างขางอ่างเขิงท่านทั้งนั้นทำเอาไว้ ดูไปดูยอดเขาอ่ะดู สูงสูงขนาดไหนตำหนักของท่านดูตรงไหน ภูเรือ ดูภูหลวงตำหนักเต็มหมดเกลื่อนกลาดหมด สิ่งที่ท่านทำไว้เกลื่อนกลาดหมดทำประโยชน์แก่โลก ในสุด อัฐิคือกระดูกของพระองค์ท่านก็เกลื่อนกลาดเห็นไหมดูดิ เหตุมันเกิดจากเหตุ แต่ตอนมีชีวิตอยู่โอ้โครงการท่านเต็มเลยไม่มีคนสานต่อเขานี่ โครงการบ้านพักท่านสวยๆงามๆอยู่ตามเกลื่อนกลาดหมดผุพังหมด ไปดูทุ่งกระมังเกลื่อนกลาดหมดผุพังหมด ไปดูโครงการอะไรช่างหัวมันเกลื่อนกลาดหมดที่พักท่าน ไม่มีใครอยู่บ้านร้างหมด ไปอยู่แถวๆนั้นนั่นดูว่าเกิดการทำอะไรก็จะเกิดตอนมี มีความรู้ความสามารถก็กระตือรือร้นข้าราชการก็ตามสนอง กรมราชโองการสนองพระโอษฐ์สนองพระเนตรพระกรรณ พอท่านสิ้นชีวิตเกลื่อนกลาดหมดสิ่งที่ทำไปแล้ว เนี่ยเกลื่อนกลาดอย่างนี้ พวกเราก็เหมือนกันทำไว้นี่ก็จะต้องทิ้งเกลื่อนกลาดคู่โลกเนี่ย รองเท้าเรากี่คู่ต้องทิ้งเกลื่อนกลาดในโลกหมดลูกๆมันไม่ใส่หรอกเสื้อผ้าอาภรณ์เราที่เก็บดีๆเกลื่อนกลาดหมด โดยโถโอชามที่ซื้อไว้ในบ้านเราจะทิ้งเกลื่อนกลาดหมดหม้อไห เอาหงเอาห่มที่เองมีไว้นะทิ้งเกลื่อนกลาดหมดในโลกนี้พอตายแล้วกระจายเกลื่อนกลาดหมด ทิ้งหมด อันนี้คือทำอะไรเกิดจากเหตุเหตุก็คือต้องทิ้งเกลื่อนกลาด อารัมมนาปัจจโยมันมีอารมณ์เหล่านี้ อารมณ์ก็คือต้องไปสะสมสิ่งเหล่านี้แล้วจะต้องทิ้งเกลื่อนกลาดหมด รุ่นเราว่าดีๆบ้านดูมาก็ทุบมันก็ทำใหม่ทิ้งเกลื่อนกลาดหมดของเอง ไปขายเห็นไหมเคยเห็นบ้านไม้ที่เขาไปอยู่ตามไอ้บ้านที่ทำบ้านน็อกดาวน์บ้านไม้ไหม นั่นก็บ้านคนเฒ่าที่ทำไว้รุ่นเก่าๆไปเรื่อยไม้มักค่าไปเรื่อยไม้เต็งไม้รังมาทำฝาบ้านทิ้งเกลื่อนกลาดหมด เขาขายเขาถึงเขาเอาเหล็กรุ่นใหม่มาทำทิ้งเกลื่อนกลาดหมด ไม้ไม้แล้วนั่นทิ้งเกลื่อนไปเลยล่ะกระจายหมด เราเองก็เหมือนกันกระดูกจะต้องทิ้งเกลื่อนกลาดเสื้อผ้าต้องทิ้งเกลื่อนกลาดรองเท้า อะไรที่เรามีเนี่ยจะต้องกลิ้งเกลื่อนไว้ในโลกนี้หมด มีเท่าไรต้องทิ้งเกลื่อนกลาดได้อย่างนี้นี่คือเหตุปัจจัยโย เหตุปัจจัยที่จะต้องทิ้งเกลื่อนกลาด เห็นอย่างนี้แล้วเออ ถึงเห็นมะม่วงสวนแต่เจอหนักเกลื่อนกลาดหมดกินก็ไม่กินแต่ก่อนเป็นเด็กน้อยถ้าลูกวิ่งหัวซูนนั่นเอง เดี๋ยวนี้อือหมาก็ไม่กินแมงวันก็ไม่กินมากโอ้ เออ ทำอะไรเกิดจากเหตุตอนอยากก็อยากกิน พอปลูกแล้วก็ไม่ได้กิน ไม่ได้กินไม่กินนักนิด ทิ้งเกลื่อนกลาดอยู่ในโลกนี้แหละ นี่คือเหตุปัจจโยหามาเถอะโยมเอ๋ย แต่หาเมื่อจะทิ้งเกลื่อนกลาดไปในโลกนี้ แม้แต่พระสร้างวัดสร้างวาใหญ่ๆโตๆทิ้งเกลื่อนกลาดหมดไปด้วย อาจารย์พรหม ทิ้งเกลื่อนกลาดหมดไหมวัดดิงน่ะ ของอาจารย์พรหมเกลื่อนกลาดไหม อาจารย์อินก็จะเกลื่อนกลาดอีกเหมือนกันทิ้งเกลื่อน อันเก่าๆที่ทิ้ง ตามบ้านก็เหมือนกันบ้านแล้วก็เหมือนกันแต่ยายเขาเกลื่อนกลาดไหม บ้านแกหายหมดยังเกลื่อนกลาดยังไอ้จวบ นี่โอ้ ดูเรื่องเหตุปัจจัยเหตุปัจจัยโย ไล่นาก็เกลื่อนกลาดก็ขยาย ลูกบางคนก็เก็บต่อยอดลูกบางคนก็ขายลูกบางคนก็ไม่หมด เกลื่อนกลาดหมดละ งอกหาสองเท่างอกมักมักมักกระจายเกลื่อนกลาดหมดกระดูกเองก็เกลื่อนกลาดมันไม่ไม่กระดูกก็เลยเกลื่อนกลาดหมด เห็นอย่างนี้นะเออ ทำนั้นหลายเกิดจากเหตุไม่มีอะไรเป็นของเราเลยมีแต่ บุญกับบาปติดตัวตามตนไปนอกนั้นของในโลกต้องทิ้งเกลื่อนกลาดไว้ในโลกนี้เอง เห็นอย่างนี้แล้วก็สลดสังเวชก็จะไปบ้าหลายพอใหญ่แต่ก็จะบ้าเกลื่อนกลาดก็เข้าอยู่นี้บ้าบ้า เดี๋ยวก็ทิ้งเกลื่อนกลาดมาอีกนี่แหละแต่ ในวัดแต่จะทิ้งเกลื่อนกลาดเพื่อแต่ตะลือเป็นไงเกลื่อนกลาดมันไม่จีวรตะลือ บาทตะลือเกลื่อนกลาดไหมนี่แต่ นี่ยังอยู่แกเอามานี่ มันบอกเราเลยว่าทุกอย่างต้องมาทิ้งเกลื่อนกลาดไปในโลกนี้เองมันจะได้สลดสังเวชและเห็นตามเป็นจริงจะได้ละความหลงละความโง่ละความโลภลงไปได้บ้างดังนี้แลยะถาวาริวหา ปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติชิตังปฏิตังตุมังขิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติระโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัส สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนาสิสนิจามุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขังภาลัง